ต่อไปเป็น ศิษย์เก่าราชสีมาวิทยาลัยรุ่นที่ 79 ครับ
ท่านนะครับที่มาตรงจุดนี้ ช่วยกันขยายต่างๆว่า ก่อนอื่นก็ ผมดีใจมากๆ
ไหนที่ยิ้มอยู่ตรงไหน ตอนที่สามอาจารย์
แล้วเสื้อที่บัวขาวจะอ๋อโอเคครับเดี๋ยวแขกผู้มีเกียรติที่
ก็ชมมวยอย่างมีความสุขนะครับ
พี่ปานาพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกคนนะครับ ทุกคนเลยที่ได้มาร่วมงานนี้นะครับ การครั้งนี้ก็ มีความจุดประสงค์นะครับอยากจะให้นะครับ ทุกๆคนที่มาร่วมงานนะครับ กฐินในครั้งนี้ได้มีส่วนร่วมนะครับเป็นส่วนร่วมบุญกุศลร่วมกันนะครับ ก็ขออนุโมทนานะครับสาธุกับทุกๆคนด้วยนะครับที่ได้มาร่วมงานแล้วก็ ร่วมพิธีนะครับในกิจกรรมการชกมวยในผมของผมจัดในครั้งนี้นะครับก็มีแขกนะครับผู้ใหญ่มาช่วยงานเยอะแยะนะครับในครั้งนี้นะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ นี่ ก่อนอื่นนะครับก็ขอ นำเสนอก่อน เข้ามานะทุกคนก็ฉีกล่างก่อนฉีกล่างเดี๋ยวก็เสียไว้ที่หลัง ก็ จะไม่ได้นำนะครับเครื่องดื่มชูกำลังนะครับเครื่องดื่มชูกำลังนะครับชูกำลังของผมนะครับที่จะเป็นตัวแทนของจำหน่ายที่คนเมื่อกี้เดินเข้ามาก็อาจจะนะครับต่อไปก็อาจจะมีนะครับ ขายจำหน่ายร้านทั่วไป ลองชิมดูครับเป็น เครื่องดื่มบำรุงร่างกาย <laughs> เครื่องดื่มบำรุงร่างกายนะครับ ตาเสือดำนี่เลยมีเสือดำข้างฝานะครับ ท่านใดที่ได้สนใจก็ อยากดื่มลองก็ลองดูนะครับเพื่อที่จะทานแล้วอาจจะ ทานข้าวได้เยอะขึ้นนะครับหรือว่าอะไรสรรพคุณมันมีอยู่ข้างฝาห้ามกินเยอะนะครับเดี๋ยวเมา <laughs> กินพอประมาณ นะกินพอประมาณถ้าเกิดกินเยอะแล้วมันไม่ใช่เป็นยานะครับมันจะเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับท่านใดอีกเมื่อกี้เดินเข้ามานะครับจะไม่รับประกันหัวนะเอาไปนะครับ ฝั่งไหนฝั่งนั้นมีไหมนะครับแบ่งกันทักด้วยนะครับเอาไปแบ่งกันด้วยข้างๆนะครับเอานั่นเห็นไหม ตรงนี้ได้ยังเมื่อกี้ยังเอาไปนะครับเอาลองดู ลองเอาแบ่งกันไปแบ่งกันไปครับผู้หญิงนะครับเอา นะครับเป็นยาบำรุงร่างกายนะครับ นะครับ ถ้าดีนะครับหรือว่าทานแล้ว รู้สึกว่าร่างกายมันกระชุ่มกระชวยรู้สึกว่าเป็นนมขึ้นมันเช้าๆมันขึ้นไปนะครับอ่ะน้องเอกนะครับเอาไปตรงนี้รับให้ดี นะครับโอ้ยไม่อยากเอาลงมานี่นะเอา ลองดู
ฝั่งนี้ด้วย
อันนี้ฟังนี้เอาลองดู
ครับ
ระวังระวังระวังกันเลยนะครับผม โอเคฝั่งนู้นด้วยเอาไป นะครับ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วอย่าลืมนะครับ ยาบำรุงร่างกายตราเสือดำนะครับถ้า ใช้ดีนะครับ ผู้ใหญ่ ผมแนะนำให้เจ้ากินตอนเช้าๆเด้อ รับรองว่าเจ้า คิดฮอดไม่เถาสู้ผมเชื่อผม
จากศรีสะเกษนะจากศรีสะเกษหลังหินหลังหิน
เอาว่า อันไม่ใช่อันให้พ่อใหญ่มันนั่นให้พ่อใหญ่สงสารเพิ่นยกมือดูละ เอาพ่อใหญ่ฝากให้เพิ่นนะเอามาฝากให้เพิ่น พ่อใหญ่ อย่าไปกินหลายเลย อย่าไปกินหลายอย่าไปกินหลาย นะครับโอเค เฮ้ยตรงนี้เยอะแล้วนะ ยังอีกเหรอเอาไปงั้น เอายังไม่หมดอีก
ฝั่งทิศใต้ด้วยครับทิศใต้ด้วยครับ
อยาก เฮ้ยพอแล้วได้แล้วเมื่อกี้เอาไป
ทิศใต้ด้วยครับ
เอา ฝั่งโน้นระวังระวังเอา
ใต้ทิศใต้ครับ
ฝั่งโน้นโอ้ไกลๆเอา ดูกันเอาระวัง นั่นแหละ ถือว่าระวังไม่รับประกันบอกแล้ว เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอาไปเอาหัวบอกแล้วไงอ้าวสุดท้าย
กุยกุยเนาะกุยกุย ทำเหมือนนักฟุตบอลเนาะ <laughs> โยนไปกลางสนาม
เชิญ นักบัญชาเมฆผมจะไม่รอช้าผมจะโยนอย่างนี้เลยอย่างนี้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 ให้คนเขารับเอาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นะครับอย่างนี้โยนไปเลยครับโยนไปโยนไปนะครับอย่างนี้อย่างนี้โยนไปเลยครับ นะครับอย่างนี้อย่างนี้นะครับทำไมเอาโยนไปอย่างนี้อย่างนี้ครับ แล้วแต่ใครจะได้ใช้อะไรนะครับโยนไปอย่างนี้ โยนไปนะครับเอาแจกโยนแจกโยนไปเลย ครับอย่างนี้เลย นะครับเสื้อโปโลอะไรแจกโยนไป แจกโยนแจกโยนไปเลย
ซิดเลยซิดเลยครับ
แจกโยนไปเลยเช็ดเลยเช็ดเลยพูดละใกล้ๆพูดละ พูดละใกล้ๆพูดละ โดนละเอาโยนไปดู
แรงฮะแรงมาฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยฮะ
โอเค เตรียมหมด หมดหมดหมดทุกอย่างหมด สนับสนุนนะครับ ศิลปะนะครับที่เรามาดูเนี่ยคือเรามาสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเราหรือว่า น้องๆที่มาต่อยก็คืออนาคตนะครับ อาจจะเป็นหรืออาจจะ มีชื่อเสียงหรือจะดังกว่าบัวขาวก็ได้วันนี้ผมดีใจครับที่ได้มีนะครับได้มีโอกาสที่สนับสนุนเขา ให้เขานะครับมีอาชีพเสริมแล้วก็มีอาชีพรายได้ในส่วนตัวยังเล็กอยู่อย่างนี้นะครับอาจจะมีเงินมีทองนิดๆหน่อยๆหน่อยช่วยเหลือไปโรงเรียนได้ ในสมัยตอนที่ผมยังเด็กผมก็เป็นอย่างนี้ผมก็เลยต้องทำให้เขาเดินตามรอยของผมเป็นแบบนี้ต่อไปนะครับคิดว่าในวันหน้านะครับเขาก็อาจจะเดินเลยตาม นักมวยรุ่นพี่ที่มีชื่อเสียงแล้วก็ออกทีวีได้แชมป์แล้วก็มีรายได้อาชีพของเขาต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ ก็ ครับ ขอบคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วมนะครับกิจกรรมมวยวันนี้นะครับเรามีถึงเกือบ30คู่ผมจะอากทัดคัดเอาแบบ ให้มันเร็วที่สุดเพราะว่าอยากจะให้คุณดูในทุกคู่นะครับเพราะว่ามันเยอะเหลือเกินเยอะมากเพราะว่าพรุ่งนี้เรามีการทอดกฐินช่วงประมาณเที่ยงนะครับ ไม่รู้ว่าจะฟื้นหรือเปล่าตื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเราก็อยากถ้าเกิดมีโอกาสท่านใดมีเวลานะครับก็มาทอดกฐินพร้อมๆกันนะครับได้ด้วยนะครับที่บ้านเลยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกคนชมมวยนะครับอย่างมีความสุขแล้วก็ถือว่านะครับงานนี้เป็นงานของตัวเองแล้วก็ ทุกคนนะครับมีส่วนร่วมเป็นเจ้าภาพให้ทุกคนนะครับ สิ่งไหนนะครับที่ขาดเหลือสิ่งไหนที่ทุกคนนะครับรู้สึกว่ามัน อาจจะขัดกันเกินก็ขอนะครับอภัยนะที่นี้ด้วยนะครับก็คิดว่าคนเยอะเราก็อาจจะดูแลทั่วถึงไม่
เดินในเพลงเยอะๆ ครับยกที่หนึ่งระหว่าง ยอดไอคิวกับภูลศักดิ์ ไม่เป็นไรนะครับโอกาสที่จะแก้เกมได้ถ้าพี่เลี้ยง มองทางออกนะครับ แต่ว่าคิวก็เปลี่ยนแผนมาแล้วก็นะ ต้องเดินนะต้องเดินต่อยไปย้ำไม่ได้ นี่คือแผนรุกนะ แต่ว่ามันมวยเป็นกล้วยปิ้งครับคุณนี้ แต่ตอนไม่ดีอยู่ครับหนึ่งระหว่างยอดไอคิวกับภูลศักดิ์นะครับ ทำเลยลูกทำเลยนะครับ คนทำก็ได้คนแพ้ก็ได้ได้ทั้งคู่เลยครับ โอ้โห หมดยกนะครับรอสักครู่รอสักครู่นะครับ32 กิโล โอ้โห ใส่ เมียเด็ดเพชรสยามเนี่ย มาเป็นปล้ำแล้วครับนะ กลัว ไม่กลัวเนี่ยอนาคตไปไกลนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ เกมเข้มข้นนะครับ ดูสิ มวยแน่นอนนะครับคุณยกสุดท้ายครับยกที่3ยกสุดท้าย มวยเวลาหมดแรงหมดแล้วหมดเลยนะ
หมดแล้ว
ยกสุดท้ายก็หมดที่ ดูอาการให้เพื่อนบอบช้ำเจ็บปวดมากกว่านะ โอ้ตอนนี้ชักพอกันเลย พยายามหาจังหวะ ตีชายโครงไปเรื่อย
ก็จะเป็นยอดชายสิทธิ์เจรถครับ เจอกับลิโพสอประสิทธิ์
หนึ่งมาแล้วหลังพิธีเปิดให้ขึ้นนะครับ
โอเคครับตามนั้นครับผม
ครับผม เอาเพชรน้ำหนึ่งให้ท่านเตรียมตัวเลยนะครับ
ต่างคู่ก็ต่าง ตั้งอกตั้งใจที่จะเอารางวัลพิเศษนะครับ รางวัลพิเศษความมัน คนละเรื่องปกติดีครับชมยกที่3ต่อยกสุดท้ายนะ ดูที่เขาเล่นกันเชือดเฉือนกันนะครับ เดินเข้าหาโน่นรับชัยชนะ เดินเข้าหาอีกดันเข้าไป ทิ้งเข้าไป หมดยกแล้วไอคิวกับภูลศักดิ์นั่งรอ เดินตองเอเดินเข้าไปตองเอพยายามล็อกล่าง ล็อกตีได้ไหม จนขานี่พยายามเบี่ยงลงไปนะครับ เดินเดินนะมวยไม่เดินไม่ได้นะ เนี่ยดูที่ โอ้โหจะได้ลูกนี้หักเหลี่ยมหักได้แต่เล็กน้ำเงินก็ลงเรียบร้อยนะ ครับคู่นี้
ครับแล้วมาครับรางวัลพิเศษครับ500 บาทครับจากพี่บิน จากพี่บัวขาวแจกครับ
นักมวยระดับชั้นครูของเมืองไทยเนี่ย
โอเคนะครับพี่โผมาแล้วครับ 2,000 บาทครับ
กำลังดูไปอย่างบัวขาวบัญชาเมฆแล้วก็ รัชจักรเปิดค่าย โอ้โหดูนี่วางแข้งเหมือนกับผู้ใหญ่เลยครับนะเด็กๆนะ ดูที่การวางแข้งกัน เด็กสมัยนี้เขามี IQ นะมีความใฝ่ฝันดูทีวีนี่ โอ้โหฝีมือพอๆกันนะดูเล่เหลี่ยมดูลูกบังลูกรุกลูกรับ สิ่งชกปกป้องนะ
กับพี่โพครับ 4,000 บาทจะไปอยู่ที่ใคร
ครับ ดูจังหวะโอ้มีลูกศอกอีก <laughs> ตัวแรกก็มีศอกอีกเนาะ เนื้อป่าเป็นผู้ชนะ มวยสามยกคุณจะชกยกสุดท้ายยกเดียวไม่ได้นะต้องทำ ครับครับ ครับครับครับ ฝ่ายแดงนุ่งกางเกงสีดำนวมแดงนะครับนะ น้ำเงินก็นุ่งน้ำเงินนวมสีน้ำเงินนะครับดูแล้วสบายตานะครับเนี่ยเยาวชนต้นกล้าเรา ได้ยินเสียงระฆังทำพิธีเปิดนะครับ5คู่นะ ฉะนั้นคู่ต่อไปเนี่ยแต่งเนื้อแต่งตัวมานั่งรอได้เลยครับ โอ้โห มวย3ยกเนี่ยต้องเอาสะๆเลยครับนะ